สวัสดีครับ ผมก้าวอินเตอร์สายลุยครับ มาจากบริษัทอินเตอร์โกเทคประเทศไทยจำกัด ผู้มีสัมปทานมูลค้างคาวสายพันธุ์กินแมลงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ วันนี้มากับปุ๋ยค้างคาวทองนะครับ แล้วก็ฮอร์โมน K1 K2 KT ครับ วันนี้นะครับมาอยู่ในสวนของลุงนวยครับลุงนวยแนะนำตัวหน่อยครับลุงนวยชื่ออะไรครับ
ครับผมชื่ออำนวยครับ
อยู่ที่ไหนครับที่นี่
อยู่ที่ตำบลวังหว้าอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
ระยองเนาะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนื้อที่การปลูกทุเรียนเนี่ยหมอนทองในพื้นที่เนี้ยมีทั้งหมดประมาณกี่ต้นครับ
ยี่ ยี่ตอนนี้470ต้น
470 ต้น
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดผมเนี่ยกับลุงนวยเนี่ยตอนย้อนคลิปไปเนี่ยเจอกันมาถ้าต้องบอกประมาณ 5 ปีแล้วนะลุงนวยเนาะ
ได้ได้ได้ครับ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดตอนนี้ทุเรียนโตหมดแล้วต้นเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยประมาณกี่ปีครับลุงนวยครับ
นี่จะเข้าปีที่7ครับ
ปีที่ 7 เนาะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดลุงนวยใช้มาตลอดเลย
มาครับ
ดังนั้นวันนี้นะครับมาขอความรู้ในการใช้ปุ๋ยค้างคาวทอง ว่าลุงนวยเนี่ยใช้ตั้งแต่เริ่มนะครับจนมาเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยใช้อย่างไรเราจะได้มีข้อมูลเนาะ
ครับ
ดังนั้นวันนี้วันที่ถ่ายนะครับวันที่ 22 เมษายน 2567 นะครับแล้วที่สำคัญที่สุดตอนเนี้ยในภาวะทั่วไปเนี่ยของภาคตะวันออกอยู่ในภาวะวิกฤตด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะแล้งน้ำใบไหม้ลูกไม่โตดอกไม่ออกสารทำไม่ได้นะครับแต่ว่าลุงนวยนะครับผ่านวิกฤตมาได้นะครับเพราะว่าใช้ปุ๋ยค้างคาวทองมาเป็นเวลา 5 ปีแล้วเนาะ
ครับได้ได้
ดังนั้นแนะนำนิดนึงครับลุงนวยครับถ้าสมมติในกรณีนะครับยังไม่ถึงช่วงนี้ สมมุติเราตัดลูกออกเริ่มนับหนึ่งเลยเนี่ยเราจะทำยังไงครับลุงนวยครับ
อ๋อ เริ่มนับหนึ่งใหม่เรา
ใช้เป็นตัวไหนครับลุงนวย
ทำ ใช้ตัว
ค้างคาวทอง
ค้างคาวทอง
633
633แล้วก็ฉีดทางใบอะ
K1 ไหม
K1
อ๋อสีเขียวเนาะ K1 สีเขียวเดี๋ยวเราขึ้นให้ดูเป็น
K1 ครับ ครับ
K1 สีเขียว
ครับ
แล้วใส่ไปเนี่ยสมมติเราตัดลูกเนี่ยลุงนวยใส่เยอะไหมต้นประมาณกี่โล
ต้นประมาณ4 โล
4 โลเลยนะ
ครับ 4 โลครับ
ก็คือสมมติถ้าเราตัดลูกเสร็จปุ๊บเราใส่ฟื้นเลย
ในทรงพุ่มเนี่ย
4 โลเลย
นะครับในทรงพุ่มเนี่ย
ต้นหนึ่งเนี่ยประมาณสักกี่วันครั้งครับลุงนวยครับโดยประมาณ
ต้น
ที่ลุงนวยใส่
ประมาณที่ใส่เนี่ย20 วัน
20 วันโดยประมาณ
ครับครับ
นะก็ถ้าสมมติเราจะเร็วกว่านั้นเราก็ลดจำนวนปุ๋ยเอา
แล้วลดลงมาครับ
ก็คืออย่างนี้ต้นโตเราก็ใส่เยอะต้นเล็กเราก็ใส่น้อยถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ดังนั้นเนี่ยที่ลุงนวยพูดเนี่ยคือในปริมาณต้นอายุ7 ปีถูกไหมครับลุงนวยเนาะ
ครับครับครับ
แล้วคราวนี้ลุงนวยใส่ไปนะครับ ใส่ไปเนี่ย ทุก20 วัน 20 วันเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยลุงนวยทำใบไปกี่ชุดครับ
นี่ปีนี้มันพิเศษหน่อยเพราะมันไอ้สองชุดมันก็เร็วไปนี่เอาชุดที่สาม
ก็เลยกลายมีชุดที่ 3
ครับครับครับ
คราวนี้พอลุงน้อยใส่ปุ๋ยไปเรื่อยๆ633ค้างคาวทอง
ครับ
K1 ทำใบไปเรื่อยๆจนเป็นใบ1ใบ2แล้วก็เอ๊ะมันไวไปก็เลยทำใบ3อีก
อ่า ใบสามอีกครับ
พอทำใบ3เสร็จเรียบร้อยแล้วก่อนที่เราจะทำดอกเนี่ยเราทำยังไงต่อครับลุงน้อยครับ
ก็เรากระตุ้นหาต้องก็ต้องใช้ไอ้นั่นเสริมไอ้
อืม
ปุ๋ยเคมี
อืม
8 24 14
อ๋อ
เพื่อเป็นหัวเชื้อสักหน่อย
ครับ
พอ
ลุงน้อยใส่เยอะไหมตัว824อ่ะ
8 24ต้นละ2 กิโลเองครับครับ
อ๋อแล้วไอ้ตัว345ลุงน้อยใช้ไหม
ใช้ครับใช้3 4 5มา
ประมาณสักกิโล
3 โลครับ
อ๋อแต่เราใส่ไอ้ตัว824นี่เราใส่กี่ครั้งครับ
ใส่สองหนสองหน
อ๋อแต่ไอ้345นี่เราใส่ตลอด
ใส่ตลอดครับ
บวกเข้ามา
ครับ
แล้วตัวฮอร์โมน K2 นี่ลุงนวยใช่ไหม
ใช้ตอนช่วง เป็นตาตามตาปู
อ๋อมันเริ่มขยับเราก็เริ่มฉีด
ก็ ที่เลยครับ
เริ่มขยับแล้วก็ฉีด
แล้วมันจะทำให้คู่ยาว
อ๋อขั้วยาวแต่ลุงนวยใช้มา5
ครับครับ
ปีแล้วนะ
ใช้แล้ว
แน่นอนแม่เรื่องดอก
<laughs> แน่นอนฮะ
ยืนยันนะ
ใช่
มาดูที่สวนได้
อืม
<laughs> นะครับพอเสร็จเรียบร้อยลุงนวยใช้3 4 5นะครับนะบวกเคมีนิดหน่อย
ครับ
นะครับใช้ตัว KT2 เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วช่วงไหนเราถึงจะมาใส่ปุ๋ยต่อ
ก็ช่วงที่กำลังเป็นหางแย้เล็ก
อ๋อเริ่ม ตอนเพราะว่าตอนที่เรากำลังทำดอกเราก็ใส่อยู่แล้ว
ๆใช่ครับ
ต้นหนึ่งเราใส่4 โลตลอดเลยเหรอลุงหน่วย
ใส่ อ่า พอเริ่มเห็นเป็น ลูกอ่อนอะเป็นเขาเรียกหางแย้แต่หางแย้ยังไม่ไหม้นะ
อ่า อ่าครับ อ่า
เราก็ใส่อีกสัก3 กิโล
อ๋อแล้วก็ใส่ให้ตามระยะ20วันไปเรื่อยๆเนาะ
ครับใช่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 
ไม่ว่าจะเป็นช่วงดอกหรือว่าเป็นแยะแต่ให้มันตรงไอ้ตรง20วัน20วันลุงน้อยใส่ไม่ทิ้งเลย
อ่า ใช่ เพราะไง มันต้องการเพราะการเอาออกดอกมันใช้อาหารเยอะ
อืม
เราก็ต้องเสริมให้เขา
คือเราเผื่ออาหารไปรอเลยนะแล้วตัวนี้เราก็ไม่เคยขาดตัวเกตู
ใช่ใช่ใช่ครับ อ่าตัวนี้เราก็ใช้ทางใบ
ทำไปตลอดเลย
นะครับ
นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะมาถึงระยะห่างแย้เนาะ
อืม ครับ
คราวนี้สิ่งที่เขาเจอกันมาโดยตลอดเลยครับลุงหน่วยครับที่เขาบอกว่าเวลาพอเจอผลอ่อนแล้วเนี่ยใบอ่อนมันจะออกเนี่ยลุงหน่วยกลัวไหม
เนาะ นี่ผมได้เคล็ดลับมาจากที่การประชุม
เป็นไงบ้างครับลองเล่าให้ฟังหน่อยลุงหน่วย
พอเรื่องเป็นเท่าลูก ลูกหมากไข่ไก่เออใช่
ไข่ไก่ ลูกใหม่ไข่ไก่ครับลุงหน่วยทำไง
ดอกกำลังแทงใบแดงๆนะ
มีแยะมีหางปลาออกมาลุงหน่วยทำไง
เรา ใช่เรารีบใส่ไอ้นั่นเลยไอ้3 4 5
อ๋อ3 4 5ใส่เลย
ใส่ไว้ดักไว้ก่อน เพราะมันการแตกใบเนี่ยมันต้องเอาไปเลี้ยงใบ
พอมันจะดึงอาหาร
นะครับที่มันร่วงก็คือเราต้องให้อาหารไม่พอแล้วทางใบก็จะใช้
เราก็เผื่ออาหารไปเลย อืม อืม
ทั้งสีเหลือง
อืม
สีชมพู
อ๋อบวกคู่ไปเลย
ครับครับ
บวกคู่ไปเลยแล้วก็ฉีดไปที่ใบเลย
ครับ สีที่ใบเลยฮะ
อ๋อเสร็จปุ๊บอย่างนี้ฮะตัว K2 เนี่ยก็จะทำให้ขั้วเหนียวเนาะ
ครับครับ
ส่วน K3 เนี่ยก็จะไม่ทำให้ลูกนิ่ง
เออใช่
ก็จะขยายผลไป
และไม่มีร่วงครับไม่มีร่วง
และที่สำคัญที่สุดปุ๋ยทางดินก็เติมไปเรื่อยๆอาหารดึงไปเรื่อย
เออใช่ ผมได้เคล็ดลับมา2 เที่ยวแล้ว
อ๋อ
และ มันไงคนบางทีเขาว่าทำไมที่นี่ไม่ร่วง บอกกับผมก็อธิบายว่า
ก็เราให้อาหารถึงอะเนาะเพราะว่า
ใช่ใช่ครับ
เป็นเกณฑ์เคล็ดลับเลยครับ
อืม
เขาบอกว่าเมื่อยอดอ่อนออกเมื่อไหร่นั่นคือการดึงอาหาร
ใช่ใช่ใช่
อ้าว แล้วถ้าเราเติมอาหารให้มันพอล่ะ
เออเราคิดว่าเขาจะออกลูกให้เราแล้วต่อไปเลี้ยงใบอีกเงี้ยเขาก็ต้องปล่อยลูก
ถูกไหม อ่า อ่า ใช่ดังนั้นเราก็เผื่ออาหารเข้าไปซะ
ใช่ เออเราเผื่อเขา
มันก็จะได้ไม่ร่วงใช่ไหมลุงนะครับซึ่ง5ปีที่ผ่านมาลุงนวยก็ทำมา
อืม ครับครับครับ ทำแบบนี้ฮะ
ก็แทบจะไม่ร่วงเลยนะครับ
ครับ แล้วอีก15 วันเราก็ใส่อีกนะฮะอีกครับครับครับ
เพิ่มเข้าไปเลย คราวนี้นะครับก็มาถึงระยะที่จะขยายผลแล้ว
จะขยาย
นะครับอย่างขยายผลอย่างเงี้ยลูกเนี่ยลุงนวยครับตอนนี้อายุประมาณสัก90กว่าวันแล้วที่ลุงนวยบอกเนาะ
อ่าได้ได้ครับ
เราใส่ทิ้งทวนอีกทีนึงใช่ไหมลุงนวย
เนี่ยใส่ผมใส่3-4 กิโลเลย
สาธิต <laughs>
เพราะต้องให้สร้างเนื้อสร้างแป้งอะไรเนี่ยตอนเนี้ย
ชุดเนี้ยที่ท่านเห็นอย่างเงี้ยมันยังไม่ค่อยขยับเท่าไหร่นะแต่30วันสุดท้ายที่ปูดเลย
ยังครับอ่ะ อ่าครับ
นะเพราะหมอนทองเนี่ยเอกลักษณ์ของเขา30วันสุดท้ายเนี่ยจะโตมากๆเลยนะครับแล้วที่สำคัญที่สุดนี่
ครับ นี่ตัวนั้นนะตัวสำคัญครับ
KD3 ฉีดตลอดเลยแล้วก็ตัวนี้จะช่วยเข้าสีด้วยฉีดยันตันเลยเนาะลุงน้อยเนาะ
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาเดินชมบรรยากาศนะครับในการ สวนของลุงนวยที่ต้นหนึ่งเนี่ยไว้ 70-80 ลูกมาโดยตลอดเลยเนาะลุงนวยเนาะ
นะครับครับ
แล้วถามว่าตอนเนี้ยเขา ลูกไม่ออกดอกไม่ออกดอกร่วงใบเสียใบไหม้ สวนลุงนวยไม่มีเลย
ไม่ไม่ไม่ครับ
ไม่มีเลยครับนะครับและที่สำคัญที่สุดใช้มา5ปีแล้วแล้วที่สำคัญขอเป็นเคล็ดลับนิดนึงครับลุงนวยครับน้ำเนี่ยลุงนวยให้เยอะไหมเวลาให้นะ
อ๋อน้ำนี่ผมให้วันเว้นวันแต่ผมให้วันหนึ่งก็แค่ครึ่งชั่วโมงแต่
ดัง ลุงนวยพูดเลยครับ
ถ้าร้อนมากเราก็ต้องเพิ่ม
ลุงนวยก็เพิ่มน้ำ
ครับครับ
ดังนั้นบอกไว้ก่อนนะเรื่องน้ำเนี่ย ให้ไม่เหมือนกันทุกสวน
ครับครับ
สวนใครสวนมัน
ระดับพื้นที่ไม่เหมือนกัน
ดูเป็นแนวทางได้แต่บอกก่อนเลยว่าสวนลุงนวยเนี่ยความชื้นสูงเพราะว่าลุงนวยใช้ปุ๋ยค้างคาวทองมา5ปีแล้ว
ครับครับ อืม เออ
ดินมันก็เลยโป่งร่วนซุยแถมมีจุลินทรีย์
ครับ ใช่ นะฮะ
นะครับแล้วก็เนี่ยยืนอยู่ในชื้นนะ
เนี่ย
ชื้นเย็นมากเลยเนาะ
ผมวัดดินให้เบนวัดดินเนี่ย 6.5
เป็นไงบ้างครับ 6.5 ดังนั้นใส่เยอะไม่มีฤทธิ์เป็นกรด
อืม ไม่ไม่เป็นไงครับ
ลูกเยอะใส่เยอะ
ครับ
ลูกน้อยใส่น้อยใช่ไหมลุงนวยเนาะ
นะครับครับ
อ่ะเดี๋ยวอย่างนั้นเดี๋ยวขอ
แต่ บอกน้องด้านนอกมองไม่เห็นลูกละ
ดังนั้นเดี๋ยวขออนุญาตโดนดูต้นเดินดูรากเดินดูใบว่ามันสวยขนาดไหนอ่ะมาดูเลยครับ
ครับ
นี่นะครับชุดนี้ก็น่าจะประมาณ 70-80 ลูกต่อต้น
ต้องดูต้นนู้นก็ได้
ได้ครับแล้วก็ที่สำคัญนี่เป็นรุ่นหลังน้องนวยเนาะ
ในหลัง
หลังประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ตกประมาณเกือบ90
อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งครับ
วัน
อ่าครับ
นะครับแล้วก็ดกมากๆเลยแล้วหนามสวยลูกกลม
อ่า นะ
ลงเข้ามาบอกลุงนวยว่าไงนะ
เขาบอกว่า
เข้ากล่องพอดีเลย
<laughs>
<laughs> ดังนั้น A หมดเลยนะถ้าเข้ากล่องนี่คือ
ครับครับ
A นะ AB
ครับ
นะครับแล้วก็ให้แป๊บซี่ถอยออกไปครับดูใบสวยมากเลย เนี่ยใบสวยมากเลยนะ ดูนะครับไม่มีใบไหม้เลยนะ ไม่มีใบไหม้เลย นะครับแล้วก็ลองดูเดี๋ยวให้วนรอบหนึ่งให้วนวนรอบหนึ่งวนรอบหนึ่ง นะครับวนรอบหนึ่งนี่ นะครับไม่มีใบเสียเลย เนาะลุงหน่วยเนาะ
เนี่ยดูใบสะอาดเห็นไหม
เนาะ นี่
เนี่ยต้องดูอย่างนี้
นี่ผลงาน K1 นะ
<laughs> ใบ
ทำใบดีๆเนี่ยเอา K1 ฉีดเลยนะลุงเนาะ
ครับ
มาดูนี่ครับที่ดินนะครับมีต้องบอกว่าไม่มีแทบจะไม่มีเม็ดเคมีให้เห็นเลยนะ
ไม่มีฮะมัน
ไม่มี
จะดูดเหมือนกับซับ
แล้วลากขึ้นมาเต็มเลยนะลุงเนาะ
มันจะดูดคล้ายๆกระดาษทรายซับน้ำ
เดี๋ยวผมจะทำอะไรดูนะเขาบอกว่าดินที่ดีเนี่ยเวลาดูดึงนี่เห็นไหม มันนิ่ม
อ่า
ดึงง่ายมากเลยนี่
<laughs> อ่าใช่
นี่รากขาวด้วยแสดงว่าไม่มีฤทธิ์เป็นกรดเนาะ
นะ
แล้วที่สำคัญนู่นดูข้างบนครับ โอ้โห ดกมากๆเลยเป็นพวงเป็นอะไรเท่ากันหมดเลยเนาะลุงเลยเนาะ
<laughs>
แล้วเดินในสวนนี้ไม่ร้อนเลยครับ
มันไม่ร้อนอากาศเป็น
อากาศมันชื้นมากความชื้นดีมากแล้วก็ให้น้ำได้อย่างดีมากเพราะว่าดินกักเก็บน้ำได้ดีครับ
ครับ อ่า และแปลงนี้มันเป็นลูกรัง
โอ้ ไม่เป็นลูกรัง
ทำให้มันเป็นลูกรังแล้วทำให้ดินไม่แฉะด้วย
ครับครับครับ
เวลาตัดเนื้อมันจะสีสวย
ต้นไหน นี่ โอ้โหนี่ครับเป็นไงฮะนี่ โดนลมโดนอะไรบ้างแต่ก็ใบยังดีนะ
<laughs>
<laughs> สวยมากๆเลยนี่3กำลังใส่ปุ๋ยทิ้งทวนแล้วนะครับ 4 ต้นละ4
ใส่ไปแล้วครับ
โลทิ้งทวนนะครับเดี๋ยวลองมาดู30วันสุดท้ายโตมาก
นะ
นะครับตอนนี้ก็ให้น้ำอัดปุ๋ยไปแล้วแล้วก็ฉีดเคสที่3เดี๋ยวฉีดเรื่อยๆเลย
ไปดูแถวอีกก็ได้เนี่ยลงไปทางนี้ก็ได้ครับพี่
มาเลยครับมาเลยครับเดี๋ยวเราดูหลายๆต้นเดี๋ยวเขาจะบอกว่าสวยต้นเดียวหรือเปล่า
อ้าว มัน ใช่
นี่ ติดทุกกิ่ง
<laughs>
ลุงนวยนี่5 ปีดกยังไงมาผ่านมา5 ปีก็ยังดกอย่างนั้นนะ
เหมือนเดิม
มีภาพเก่าให้ดูด้วยนะ
อ่า <laughs>
บางคนบอกเฮ้ยไม่เปลี่ยนเลยไม่เปลี่ยนจริงๆครับเพราะว่าใช้มาต่อเนื่อง5 ปีนี่กิ่งนี้นี่กี่ลูกนี่ ปกติเนี่ยเขาบอกนะหลักการง่ายๆเลยถ้าเป็นทั่วไปเขาบอกว่าถ้าไว้ลูกเนี่ย 4-5 ลูกเนี่ยต่อกิ่งเนี่ยกิ่งจะตาย
กิ่งจะตายอ่ะ
อันนี้ตายไหมเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 ลูกกิ่งสวย
<laughs> อ่า
ใบสวย นะครับนี่ของแท้นะครับของจริงนะครับ
นะ
จากผู้ใช้จริงเนาะ
เนี่ยมาก้าวไปดู
มาลุงทอยพาเดินเลย เนี่ยใบดีมาก
อ่ะเนี่ยตัวนี้
นี่ใบดีมาก
จะเป็นพวงเห็นต้นจะเป็น
ครับนี่ใบดีใบสวยมาก
เนี่ยมันจะเป็นพวงเห็นไหมน่ะ
โอ้โห นี่ฮะลองดูฮะ นี่ครับเป็นพวงพวงมีหมดจะเป็นแถวเป็นพวงมีหมดน้องหน่อยเนาะ
มีทุกอย่าง
นะครับชื่นใจเลยอย่างนี้
เนี่ยมันไงเราได้ปุ๋ยตัวนี้แล้วเราก็ไงเราคุย
แล้วที่สำคัญที่สุด ขอความรู้จากลุงนวยเพิ่มเติมนะ
ครับ
นิดนึงลุงนวยครับพอมาใช้ตัวค้างคาวทองเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยตอนเนี้ยถ้าเขามีเป็นดินเป็นกรดเนี่ยเขาก็จะเป็นเน่าคอดินเป็นพวกโรคเป็นใบร่วงของลุงนวยเนี่ยแทบจะไม่มีเลยเนาะ
ใช่ ไม่มีก็มีเหมือนกันนะแต่มันน้อยน้อยน้อยครับ
แต่มันน้อยแกงไข่ง่ายไหม
ง่าย
เพราะว่าดินมันไม่เป็นกรดไงลุงนวยนะเพราะว่ามันเป็นตามอาการมันจะไม่ให้ป่วยเลยเป็นไปไม่ได้แต่แทบจะไม่ตายเลย
ครับครับครับ ไม่ใช่หมาย น้อยมากฮะ
น้อยมากนะเพราะว่าของเพื่อนๆนี่บางต้นนะหายไป10
ครับครับ
ต้น5 ต้น
เนี่ย
โอ้ชอบใบมากเลยนะยังสวยเหมือนเดิมนะ
ใบมันสวยแล้วข้าง
5 ปีต่อเนื่องเนาะ
แล้วลูกมันจะเสมอเนี่ย
โอ้เนี่ยเนาะเนี่ยเนาะโอ้นู่นหนามดีหนามสวย
นะ
โอ้ นะครับชื่นใจ
นี่ ก็เนี่ยคนเขามาดูเขา บอกว่าใช้เนี่ยปุ๋ยเนี่ยเราก็
ก็คือลุงน้อยไม่หวง
ไม่หวงไม่หวง
ใครจะเข้ามาดูเข้ามาถาม
เราชาวสวน ด้วยกันอยากจะให้รวย
บอกได้เลยอยากทำคุณภาพเหมือนกันนะลุงน้อยเนาะ
ครับอยากจะให้รวยๆทุกคนแหละ
ใช่ยิ่งทำคุณภาพราคาเรายิ่งดี
ครับ ครับ
เนาะ ไป
เดินไปเรื่อยๆก็ได้ไปเงี้ยก็ได้
ตรงไหนอีกครับลุงหน่อยครับ
เนี่ยสวนหลานเขาเนี่ย
อ๋อพี่สวัสดีครับ
เนี่ยเดี๋ยวฟัง เนี่ยลูกชายเขามีลูกชายคนเดียว
อ๋อ
คนนี้หัวแก้วหัวแหวนเลยแหละ
ครับ ถ้าเจอทุเรียนอย่างนี้ก็ไม่อยากทำอะไรแล้วครับ ไม่ต้องปวดหัว
เนี่ยโดยต้นนี้เหมือนกันก้าวเห็นไหมเนี่ย
นี่ ดกทุกต้นเนาะ
เนี่ย
นี่ฮะ โอ้ยเนาะเนาะ60 70 80มี
ระดับนี้ฮะ
นะโดยคือเกิน50อยู่แล้ว
ครับ
เกิน50อยู่แล้วครับ ปีนี้ลุงนวยคิดว่า470ต้นเนี่ยน่าจะได้ทุเรียนประมาณน้ำหนักเท่าไหร่คาดเข้าคาดไว้
ประมาณสัก 60 ตันประมาณนะ
60 ตันนะ
ครับ ปีที่แล้วได้ไม่เกินไม่ถึง10 ตันเนี่ยแปลงนี้ไม่ออก
อ๋อ
ปีแล้วน้อยแต่ไปแปลงใหญ่มาก แต่ปีนี้แปลงนี้มากแปลงใหญ่ก็มากนะครับ
เต็มที่เลย ก็เลยรวมๆกันน่าจะได้60กว่า
ครับประมาณนั้นนะ
ในภาวะวิกฤตด้วยนะ
ครับ <laughs>
เขาแทบไม่มีเลย
เนี่ยตอนนี้รุ่นนี้เขาเหลือแต่ เขาตัดกันก่อนแล้ว
บางคนนี่เขาทำต้นแล้วเขาไม่เอาแล้ว
เขาบางคนทำกิ่งแล้ว
ไม่ทันแล้ว ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ถอดใจไอ้เราก็ไงเราก็สงสารเขานะปีหนึ่งนะทุเรียนเนี่ยมีปีมีหนเดียว
ใช่ ดังนั้นอย่างนี้ที่สำคัญครับลุงหน่วยครับสำคัญที่สุดเลยคือถ้าเราใช้ของดีนะ แล้วเราไม่มีโรคนะ
เออ
เราติดผลดีนะ
อืม ใช่
เกษตรกรก็มีรายได้ดี
ใช่ใช่
พอลุงนวยมีรายได้ดีลุงนวยก็มีตังค์มาซื้อปุ๋ย
<laughs> ก็ใช่
ถูกไหมมันต้องเข้าใจกันอย่างนี้
มันก็เป็น
ถูกไหมแต่ถ้าวันนี้คุณเอาของดีไอ้ของไม่ดีมาให้เขาใช้
วงเวียน
นะหรือว่าคุณมาหลอกลวงเกษตรกร
ใช่ใช่
สุดท้ายคุณก็ขายไม่ได้
ขออย่างเดียว ให้คุณภาพเหมือน
คุณภาพดี
ดีเหมือนเดิมเนี่ย
ดังนั้นค้างคาวทองเนี่ยผ่านมา5
แล้ว
ปีลุงนวย
ผมก็ใช้มาก็ยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ยังยืนยันนะ
ครับครับ
ยังใช้ยังได้ผลได้เห็นด้วยตานะเพราะทุเรียนโกหกไม่ได้แล้วลุงนวยเนาะ
อืม ไม่ได้นี่ก็มาดูแล้วกันเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย
ดังนั้นนะครับเดี๋ยวฝากไว้ด้วยเนาะสำหรับใครที่อยู่ที่วังว่าเนาะ
ครับ
แล้วก็รู้จักกับลุงนวยนะครับหรือว่าจะผ่านไปผ่านมาแถววังว่า
ครับ อืม
ลุงนวยยินดีต้อนรับ
ได้ครับ
หรือว่าติดต่อไปที่สหกรณ์ได้เลยเนาะเพราะบางคนไม่รู้จักลุงนวยไง
จากคอน ครับ
ก็ไปถามที่สหกรณ์เลยบ้านลุงนวยอยู่ไหน
ครับ นะครับ
นะก็มาดูได้นะครับแล้วก็มีจำหน่ายอยู่ที่สหกรณ์เกษตรทำสวนวังว่าเนาะ
ครับครับ ครับ
ก็ไปได้เลยนะครับซึ่งวันนี้ขอบคุณลุงนวยมากๆเนาะ
ครับ
ที่มาให้ความรู้แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีคลิปเก่าให้ดูด้วยนะเมื่อ5 ปีที่แล้วนะลุงเนาะ
จำไม่ได้แล้ว
ผ่านมา5 ปีลุงนวยก็ยังได้ผลดีเหมือนเดิมแถมต้นทุเรียนก็โตวันโตคืนต้นป่วยน้อยลง
อืม ครับ อืม ครับ
นี่แหละครับก็เป็นความสุขของเกษตรกรนะครับดังนั้นวันนี้นะครับขอบคุณลุงนวยมากๆเลย
ครับครับครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่สวนหน้านะครับแต่สวนนี้รวยแน่นอนครับสวัสดีครับ
ครับครับ สวัสดีครับ